สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ มาทานอาหารเช้าด้วยกันนะคะ ขอโทษ กล้องตั้งตะแคงมันไม่ตรง มีข้าวไรซ์เบอร์รี่หน่อยนึง แล้วอันนี้ก็มีเนื้อทอดกรอบๆ กระเจี๊ยบ มะเขือกรอบ แล้วก็แตง แล้วก็น้ำพริกแจ่วบองปลาร้าทำเมื่อวานจ้า อยู่ข้างในนี้จ้า มาทานด้วยกันนะคะ กินแจ่วบองปลาร้าก่อน อร่อยมากเลยเมื่อวานอ่ะ อร่อย อร่อย <laughs> ถึงเครื่องเทศ ถึงปลาร้า กินกับมะเขือ นี่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ เข้ากันมากเลย กินกับปลาร้าสับ เอ้ย แจ่วบองปลาร้า อร่อย อร่อย แล้วนี่เนื้อ เนื้อทอดกรอบ อร่อย ทานข้าวด้วยกันนะคะ อาหารเช้าที่เยอรมันจ้า นี่แตง อร่อยสุดๆ เลย กินกับแจ่วบองปลาร้า ขอบคุณมากค่ะ อร่อย อร่อยจ้า